กับผมนายณัฐวุฒิ ทวีเกื้อกูลกิจ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ด้วยความห่วงใยพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตาก เราในฐานะองค์กรใหญ่ก็ได้จัดวัน Big Cleaning Week นะครับ ในวันนี้เราได้ให้เจ้าหน้าที่ให้ความรู้และดูแลพี่น้องประชาชนยังไง ให้นั่งห่างกัน ซึ่งเราเป็นต้นแบบได้ไปดูทำความสะอาดฉีดยาฆ่าเชื้อในสถานีขนส่งและโดยเฉพาะเราก็จะจัดทุกสัปดาห์ทุกวันพุธ ส่วนทำความสะอาดด้านอื่น เราก็จะทำทุกวัน ส่วนฉีดฝอยฆ่าเชื้อนี่เราฉีดอาทิตย์ละ1ครั้ง ซึ่งตอนนี้เราก็คงจะรู้แล้วว่ากินร้อนช้อนกลางใส่หน้ากากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตาก ซึ่งให้ฟังข่าวทางด้านภาครัฐบาลหรือทางข้าราชการ ซึ่งเป็นข่าวที่ถูกต้อง เพราะประชาชนจะได้ไม่สับสน และก็ภาวะพะวง หรือก็วุ่นวาย และทำให้จิตใจเราเนี่ยอาจจะเสียไปได้ ฉะนั้นถ้าอย่างเราฟังข่าวที่ถูกต้อง จะทำให้พี่น้องประชาชนมีกำลังใจสู้ๆเพื่อประเทศไทย โดยเฉพาะ กินร้อนช้อนกลางนะครับ เราก็มีช้อนคนละ2คันนะครับ ช้อนกลางอันหนึ่งตักใส่และช้อนอีกคันหนึ่งเราก็เข้า รับประทานอาหาร ทุกคนจะมีช้อน2คัน แต่ถ้าอย่างทางที่ดีนะครับ อาหารจานเดียว หรือว่าทำจากครัวแล้วก็ใส่จาน ซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่ระยะนี้นะครับ เรื่องความรักความห่วงใยในครอบครัวก็มี เราต้องช่วยกันดูแล เราไม่ต้องการให้มันขยายไปถึงขั้นที่มากมายเหมือนต่างประเทศที่เขาเป็น แต่ก็น่ารักคนไทยนะครับ ได้ดูแลตนเองเป็นอย่างดีก็ต้องระมัดระวังในองค์กร ซึ่งพนักงานเราเกือบ300ชีวิต เราก็จะดูแลสุขภาพของเรา แล้วก็ให้อีก300ชีวิตไปดูแลกับพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดทั้ง9อำเภอ 562 หมู่บ้านสอนวิธีทำหน้ากากทำเจลทำอะไรต่ออะไรหลายอย่างนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ควรนิ่งนอนใจและเราควรจะรีบปฏิบัติโรคไวรัส COVID – 19 หรือมาจากไวรัสอู่ฮั่นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราได้รู้เข้าใจและติดตามข่าวมาแต่ตอนนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่ผมบอกข้างต้นแล้วอาจจะสับสนแต่เราต้องหนักแน่นนะครับ ไม่ต้องหวั่นไหว แล้วมันก็ไม่ค่อยน่ากลัว แต่เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อน คนรอบข้างในครอบครัวงดละเว้นออกไปที่นอกที่ชุมชนมากๆ พยายามอยู่ในครอบครัวเป็นหรือไม่เป็นนะครับ ก็อยู่ในครอบครัวท่านก็ปลอดภัยแล้ว มาตรการช่วยเหลือประชาชนนะครับ ในอบจ.เราก็ได้เชิญคณะผู้บริหารซึ่งวันนี้เราก็ได้เชิญมาบอกนโยบายและบอกวิธีในการปฏิบัติและบอกการดูแลและการช่วยเหลือที่ไง เพราะว่าศักยภาพของอบจ.นี่มีหลายด้านนะครับ ถ้าหากว่าเราเป็นตัวอย่างให้เขา ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้ แต่ตอนนี้ก็เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่าง ซึ่งเราไม่ต้องอายในต่างประเทศที่เขาอายกันเนี่ยติดโรคอย่างเช่นหลายๆประเทศ คือเราไม่อ้างประเทศไหนนะครับจึงทำให้พี่น้องก็ติดกันมาก แต่โรคนี้ผมคิดว่าก็คงไม่น่ากลัวถ้าอย่างเราดูแลสุขภาพแข็งแรงกินอาหารร้อนช้อนกลาง แล้วก็ปฏิบัติทางส่วนราชการรัฐบาล และกระทรวงสาธารณสุขที่จะให้ข้อมูลที่ถูกต้อง สิ่งที่เราได้ดูแลนะครับ เช่นขนส่ง ซึ่งตะกี้ก็ได้ไปฉีดยาฆ่าเชื้อพี่น้องประชาชนก็ยินดี แล้วก็เป็นสิ่งที่เขามีความสุข เพราะว่าอบจ.ใส่ใจแล้วเราจะไปทำความสะอาดในนั้นน่ะทุกวันแต่ฉีดไอ้พ่น ยาฆ่าเชื้อเนี่ยทุกอาทิตย์ แต่ทำความสะอาดภายในนั้นทุกวัน ส่วนฟิตเนสสนามบอลหรือหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเราก็ให้เจ้าหน้าที่ไปดูว่าเราก็ปิดแต่นี้ก็ได้สั่งการไปบางสิ่งบางอย่างที่เป็นชุมชนมากเนี่ยให้ปิดระงับชั่วคราว ซึ่งก็ขอบอกให้พี่น้องประชาชนรับทราบเพราะว่าอบจ.นี้มีผู้คนมาใช้จำนวนมาก เราก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ท้ายนี้นะครับก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนสู้ๆเพื่อประเทศไทย แล้วก็อย่าได้พะวงหรือวอรี่สิ่งต่างๆ ถ้าหากว่ากำลังใจเราดีแล้ว ก็จะทำให้เราเนี่ยเข้มแข็งแล้วดูแลคนในครอบครัว งดละเว้นสิ่งต่างๆ ที่จะไปที่ชุมชน ดูแลสุขภาพออกกำลังกาย ทานอาหารครบหมวดหมู่ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตากจงโชคดีและปลอดภัยจากโควิด -19 ในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีด้วยความปรารถนาดีจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ณัฐวุฒิ ทวีเกื้อกูลกิจ
อบจ.สู้สู้ ประเทศไทยสู้สู้โควิด -19